ชื่นฉ่ำ กับสายฝน ที่โปรยปลายมา เล็กน้อย เมื่อสักครู่นี้ ก็ฟังคุณกิตกรุณา เล่าเรื่องต่างๆให้พวกเราฟัง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คำที่มีใครบางคนบอกว่าถูกปล้นความยุติธรรม แม่ ก็เลยได้ฟังคุณกิตบอกว่าใครกันแน่ที่ปล้นความยุติธรรม <laughs> ใครกันแน่ที่ปล้นความยุติธรรม เนาะ ก็เป็นอะไรที่ เราเองก็ ก็ต้องตั้งคำถามเนาะ แต่คำตอบอยู่ที่ไหนเอ่ย คำตอบอยู่ที่สายลม แต่ตอนนี้สายลมกับสายฝนกำลังมา อาตมาขออนุญาตตั้ง โทรศัพท์ พักแป๊บเดียวแป๊บสั้นไม่แป๊บยาวอะ เมื่อกี้มาถึงนานแล้ว มีหลายท่านทักทาย อาตมาว่าได้ยินว่าท่านป่วย ท่านไม่สบายหรือ ตอบว่าใช่ ป่วยเมื่อวานนี้ จริงๆตั้งใจจะมาแหละแต่เห็นว่าพักดีกว่าก็เลยพัก วันนี้สดใสซะไม่เมีย วันนี้ไปเทศมาที่อ้อมน้อยนะเนี่ย อ้อมน้อยเนี่ยค่อนข้างตรงอ้อมนิดเดียว เรียกว่าอ้อมน้อย <laughs> เพื่อความเบิกบานแจ่มใส เป็นกำลังใจไปชีวิต เบิกบานสรานสุข อย่าทุกโศก อยู่กับโลกอย่างผู้รู้นะสูเอ๋ย เบิกบานสรานสุข อย่าทุกข์เลยเปรียบเปรยดอกไม้วิไลตา เปล่งสีสดใสดอกไม้สวย กลิ่นละรวยหอมกรุ่นทรงคุณค่า ใครผ่านมาเห็นก็เย็นตา อีกอุรารื่นรมสุขสมใจ เบิกบานสรานสุขอย่าทุกโศก ประดับโลกลูกนี้สีสวัย เบิกบานสรานสุขอย่าทุกข์ใจ ช่วยพรมทรัพย์ดับไฟในใจคนโลกเร่าร้อนฟอนไฟจะไหม้ฟ้า ปวงประชานานับ จิตสับสน มาเถิดมาดับไฟที่ไม่กมล มาเป็นคนเบิกบานสำราญเอ่ย <laughs> พร้อมกับรอยยิ้ม ที่มอบให้กับพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะ ถึงเมื่อวานนี้อาตมาจะไม่สบาย ล้มหมอนนอนเสื่อ จริงๆก็ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของสังขารร่างกายเนาะ พอถึงรอบที่เราจะต้องล้มหมอนนอนเสื่อ อาตมาก็ล้มหมอนแล้วก็นอนเสื่อ เพื่อ พักผ่อน ให้พลังกลับคืนมาเหมือนกับแบตเตอรี่ แบตอ่อนโยมทราบไหมแบตโทรศัพท์เนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์เราจะต้องชาร์จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จเหรอโยม เขาบอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยจะชาร์จก็อย่าให้ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วชาร์จได้ถึงกี่เปอร์เซ็นต์จึงจะเหมาะสม มีเสียงตอบว่าเก้าสิบใช่ไหม มีคนแนะนำว่าแบตเตอรี่ที่ดีเนี่ยชาร์จสักแปดสิบ ชาร์จสักแปดสิบกำลังดี อย่าให้อย่าให้เต็มร้อยนะมีคนเขาแนะนำมา ถ้าเต็มถึงขั้นร้อยเนี่ยเขาว่ากันว่าจะไม่ค่อยดีต่อแบตเตอรี่จริงไม่จริงโยม จริงไม่จริง จริงเนาะ เอาเถอะ อาตมาเองเนี่ยเต็มร้อยบ่อยมากเลยเพราะว่าชาร์จกลางคืนมาตื่นอีกทีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกทีเลย นั่นนั่นแหละแต่มีผู้รู้ทางด้าน เทคโนโลยี บางท่านบอกว่าไม่เป็นไรหรอก เอ่อแบตโทรศัพท์เนี่ยเขาสร้างมาเพื่อ เพื่อใช้การด้านนี้อยู่แล้วอ่ะเราก็หาข้อมูล กันต่อไปแต่ที่แน่ๆคือ อย่าให้ต่ำกว่ายี่สิบ เนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะปล่อยให้แบตเตอรี่หมดเกลี้ยงแล้วค่อยชาร์จใหม่ อันนั้นไม่ดีแก่โทรศัพท์แน่นอน อยากจะฝากบอกกับพี่น้องไว้ เมื่อวานนี้อาตมามีอาการแบตอ่อนจนกระทั่ง จะใช้คำว่าแบตหมดก็ไม่ถึงกับหมดหรอกแต่แบตอ่อนมาก ถ้าจะใช้โทรศัพท์หรือใช้งานโทรศัพท์ชีวิตอาตมาเมื่อวานนี้ มันจะไม่ค่อยดี อาตมาก็เลยส่งไลน์มาบอกคุณเนตรว่า วันนี้ขอลาหนึ่งวัน แล้วอาตมาก็นอนเต็มที่เลยทีเดียวพักผ่อนแบบไม่ต้อง เอ่อกังวลอยู่กับเรื่องหนึ่งเรื่องใดทั้งสิ้น โอ้ปรากฏว่าตอนค่ำเมื่อคืนนี้ มีพลังกลับคืนมาจัดรายการวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า วิทยุกรมการพลังงานทหารแบบสดๆเลยทีเดียวอะ เช้า ตีสี่ถึงตีห้า อาตมาก็มีพลังชีวิตจัดรายการตั้งแต่ต้นจนจบไม่ต้องเปิดเทปเลย ปกติจะต้องเปิดเทปสักส่วนหนึ่ง แล้วก็จัดสดสักส่วนหนึ่ง แต่เนื่องจากเมื่อวานนี้พักผ่อนเต็มที่ พลังชีวิตก็กลับมาอย่างมหาศาล เมื่อวานนี้อาตมาเทศที่ นิมิตใหม่ยี่สิบ นะประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงซึ่งยาวนานมาก วันนี้เทศที่อ้อมน้อยก็เกือบเกือบสองชั่วโมงซึ่งยาวนานมาก นี่แหละที่เล่าให้ฟังเนี่ยต้องการจะบอกกับพี่น้องว่า คุณค่าของการพักผ่อนเนี่ยมันดีถึงปานนี้ คือพอรู้ว่าตัวเองชักจะไม่ไหวเนี่ยอย่าฝืน ให้พยายามบำเพ็ญพัก และบำเพ็ญเพียร ปกติเรามักจะได้ยินคำว่าบำเพ็ญเพียรนะเนาะ เมื่อวานนี้อาตมาได้ มอตโต้ของตนเองว่า บำเพ็ญพักจะต้องควบคู่กับบำเพ็ญเพียร หลายคนบอกอาตมาว่าท่านจันทร์พักผ่อนเยอะๆนะ อาตมาไม่จะบอกกับว่าใครจะพักผ่อนเยอะเท่าอาตมาไม่มีหรอก พออาตมารู้ว่าตัวเองอ่อนแอเนี่ยอาตมาจะรีบพักผ่อนทันที ไม่ว่าจะเป็นกลางวันก็ตามกลางคืนก็ตาม โยมไปจะเข้าใจไหม การพักผ่อนเนี่ยคือยารักษาโรคที่ดีที่สุด ที่น้องจำไว้ได้เลย และอาตมาเองเวลาทำท่าจะป่วยทำท่าจะเป็นหวัด หรือทำท่าจะไปไม่ไหวเนี่ย สิ่งแรกที่อาตมาทำก็คือนอน พักผ่อน ที่พูดเนี่ยอยากจะให้กำลังใจพี่น้องของเราแต่ละผู้แต่ละคนเนี่ย จงบำเพ็ญอิริยาบถสี่ของเราให้สมดุล จริงๆเมื่อวานนี้อาตมา ไปหาหมอ หมอฟันทันตกรรม โดยที่มีผู้อาวุโส ป้าโตจาดประดิษฐ์ ท่านถวายเงิน เข้ามาสู่บัญชีมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนหนึ่งแสนบาท เพื่อที่ให้อาตมาทำฟันอย่างเป็นระบบ แล้วก็จริงๆทำฟันเนี่ยเป็นงานจุกจิกมาก นะต้องไปหาหมอบ่อยตามนัด มันมีอะไรที่ไม่ไม่จบง่ายๆ จะผ่านมากี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่จบง่ายๆ เมื่อวานเป็นอีกวันหนึ่งซึ่งอาตมาไปหา เมื่อวานนี้หรือเมื่อเมื่อวันซืนอ๋อขอโทษเมื่อวันซืนใช่ อาตมาไปหาหมอฟัน เพราะฉะนั้นหมอฟันก็เลย มาจัดการกับเหงือกและฟันของอาตมาจนบาดเจ็บระบมเลยทีเดียวอะ เวลาฉันอาหารนี่ทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก นะปากเจอ ระบม แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเมื่อ วันซืนนี้ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ปรากฏว่า อาตมาก็ บอกให้เลขาซึ่งทำหน้าที่ฝ่ายการเงินเนี่ยโอน ปรากฏว่าส่งส่ง คิว อาร์ code ผิดโยม ส่ง คิว อาร์ code ผิด ไปส่ง คิว อาร์ code ของแท็กซี่คนที่ไปส่งอาตมาก่อนหน้านี้ แล้วโรงพยาบาลเขาคิดค่าใช้จ่าย หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ก็เลย โอนไปให้แท็กซี่คนดังกล่าว เนาะโอนไปให้แท็กซี่คนดังกล่าว ปรากฏว่า พอโอนไปให้แท็กซี่คนดังกล่าวเขาก็รับเงินไป หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท อาตมาก็มีแค่ชื่อมีแค่นามสกุลของคนขับแท็กซี่คนนั้น ไม่มีเบอร์โทรไม่มีรายละเอียดติดต่อไปแจ้งเขาอะ ก็เลยไปที่สน.ที่ใกล้ที่สุดรู้สึกจะเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังแล้ว นะขออนุญาตรวบรัดอีกครั้งหนึ่งเผื่อว่าพวกเราไม่ได้ฟัง ว่างๆพวกเราไปแวะที่ สถานีตำรวจ พญาไทหน่อยนะ อาตมาอยากจะ ให้เหรียญนะ อยากจะให้รางวัล เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.พญาไทสามคน อาตมาไม่ได้จำชื่อหรอกจำได้แต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งเป็นผู้หมวด น่าจะเป็นร้อยตำรวจโท เป็นคนพะเยา ส่วนใหญ่เวลาอาตมาจะถามชื่อเนี่ยอาตมาไม่ถามชื่อนะ เพราะว่าจะเป็นการล่วงล้ำก้ำเกินความเป็นส่วนตัวเนี่ย อาตมาจะถามจังหวัดบ้านเกิดแค่นั้นเองแล้วก็จะจำไว้ว่าคนนี้เป็นคนจังหวัดบ้านเกิดจังหวัดใด คือเวลาถามจังหวัดบ้านเกิดเนี่ยมันไม่เป็นการล่วงล้ำก้ำเกินความเป็นส่วนตัว โยมว่าไหมเผลอๆเป็นการสร้างความความภาคภูมิใจให้กับคนที่เราถามด้วยซ้ำไปว่าคุณเป็นคนเกิดจังหวัดไหน ตำรวจที่ดูแลบริการอาตมาเป็นอย่างดีบอกว่าผมเกิดจังหวัดพะเยาครับ อาตมาก็จำไว้แค่นั้น และตอนนี้เขียนจดหมายเรียบร้อยแล้วแล้วก็ส่งจดหมายแล้วด้วยไปถึงผู้กำกับสน.พญาไท จดหมายชื่นชมความรวดเร็วในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจสามนาย แล้วก็ระบุว่าหนึ่งในสามนายนั้นเป็น เป็นผู้หมวด เป็นคนจังหวัดพะเยาเดี๋ยวผู้กำกับก็ท่านก็จะไปสืบเสาะกันเองนั่นแหละว่าท่านจันทร์กล่าวชื่นชมใครบ้างใช่ไหม โยมต้องใส่ใจนะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่านิคันเฮนิคหระหังปักคันเฮปักขหระหังแปลว่าจงข่ม คนที่ควรข่ม จงชม คนที่ควรชม อันนี้คือคำตรัสของพระพุทธเจ้า จงข่มคนที่ควรข่ม จงชม คนที่ควร ชม อาตมาเองเนี่ย ถ้าเห็นใครที่ควรจะข่ม อาตมาก็มาข่มบนเวทีนี้ไง ใช่ไหม อย่างเช่น พ่อนายก อาตมาเห็นว่าสมควรจะต้องข่ม อาตมาก็มาข่มบนเวทีนี้แม้กระทั่งนายกรัฐมนตรี ที่มาพูดว่า ถูกปล้นความยุติธรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่าอันนี้จดจากคำพูดของกิจเมื่อกี้นี้เองอาตมาไม่ได้ตามข่าว ถ้าเธอพูดตามนี้เนี่ยเราจะต้องข่มแล้วล่ะว่าเธอกำลัง เธอกำลังพูดผิด เธอกำลังพูดคลาดเคลื่อนจากสัจจะ เธอกำลังพูดไม่ถูกต้องตามความเป็นจริงนะ ถามว่าใครหนอถูกปล้นความยุติธรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ประชาชนประเทศไทยนี่แหละ ถูกปล้นความยุติธรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่าจริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องข่มคนที่พูดผิด ให้เขากลับมาสู่การทำความเข้าใจใหม่ถึงแม้เขาจะค่อนข้างโง่ก็ตามอ่ะเธอนะ แต่คนโง่เนี่ยเราก็ต้องใช้ความฉลาดในการช่วยให้เขาหายโง่จริงไหม คนโง่เนี่ยยิ่งเขาโง่เท่าไรเรายิ่งต้องฉลาดมากเท่านั้น ในการช่วยให้เขาหายโง่ อันนี้เป็นวิธีการคิดแบบอาตมา ไม่ได้แปลว่าคนไหนเป็นคนโง่เราก็ต้องทิ้งทิ้งกว้างๆเขา เพราะนั้นเราเลิกชุมนุมไปนานแล้ว นะที่เรายังชุมนุมอยู่เนี่ยเพราะเขายังโง่อยู่จริงไหมโยม เพราะเขายังโง่อยู่เราก็ต้องชุมนุมต่อไปเพื่อให้เขาหายโง่ แล้ววันใดที่เขาหายโง่เขาจะทำอย่างไร ลาออก ลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นแหละ อ่าฮะ โยม ไล่ออกฮะ ไล่ออกไล่ออกกับลาออกต่างกันอย่างไร แต่จริงๆว่าลาออกเนี่ยมันออกด้วยตัวเขาเองไล่ออกเนี่ยมันออกด้วยกำลังของเราอะ ไม่แน่ใจว่ากำลังของเราจะมีขนาดนั้นหรือเปล่า เอาเถอะ ทำไปคู่ขนานกันก็แล้วกันเนาะ อะไรมาถึงก่อนก็เอาก่อนเนาะ ถ้าเขาลาออกก่อนเราก็ เบาลงสักนิดนึงแต่จริงๆอาตมาคิดว่าการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองเนี่ยมันไม่ใช่แค่ใครคนหนึ่งออกและอีกคนหนึ่งเข้ามา เพราะบางที มันเป็นอะไรนะหนีเสือปะ จระเข้ คือถ้าเราไปหวังกับเรื่องตัวบุคคลเนี่ย อาตมาว่าที่จริงแล้วมันยังไม่พอเนาะ จริงๆเราควรจะต้องนั่นแหละเมื่อกี้ฟัง คุณ กิตพูดว่าคปท.ของเราเนี่ยจริงๆย่อมาจากคำว่าอะไรรู้ไหมคปท.คือเครือข่ายนักศึกษาประชาชน ปฏิรูปประเทศไทย เนี่ยวันนี้อาตมาก็จดแบบเป็นกิจลักษณะวันนี้นี่เองยาวซะจนกระทั่งอาตมาเรียกบัดบัดว่าคปท.เนี่ยมาเทศเวทีคปท.เต็มๆก็คือเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย หรือคปท.เนี่ยฟังแล้วก็รู้สึกดีอะเนาะ อาตมาอยากจะให้พวกเราเนี่ย จงปฏิรูปประเทศไทยเนาะ เพียงแค่จัดการกับใครคนใดคนหนึ่งไป แล้วไม่ได้ไม่ได้มีการปฏิรูปเนี่ย ประเทศไทยมันก็ยักตื้นติดกึกยักลึกติดกักแบบที่เป็นอยู่ในขณะนี้ เพราะเราไม่ได้แก้ที่โครงสร้างของประเทศว่าไหมโยม โดยเฉพาะการเมืองแบบที่เป็นอยู่ในขณะนี้ ปกติมีสีอะไรบ้างเลยโยมหนึ่งสีแดง สองสีน้ำเงินที่กำลังฟัดกันอยู่ทุกวันนี้สีอะไรโยม สีแดง สีน้ำเงินกำลังฟัดกันอยู่อย่างแรงเลยใช่ไหม อยู่ร่วมรัฐบาลเดียวกันด้วยแต่ก็ฟัดกันอย่างไม่บรรยะบรรยังเลยทีเดียวอะแหมท่านจันทร์พูดอย่างกับเป็นสุนัขเนี่ย <laughs> ปรากฏว่านี่โยม นอกจากมีสีแดงกับสีน้ำเงินแล้วเนี่ยทราบไหมมีสีอีกสีหนึ่งเข้ามาเป็นตัวประกบ สีเทา สีเทา ปรากฏว่าสีเทาเนี่ย สีเทาเนี่ยมาช่วยสีแดงอะโยม สีเทาเนี่ย มาช่วยสีแดง ทำให้สีแดงมีอำนาจในการต่อรองกับสีน้ำเงินเพิ่มมากขึ้น โยมว่าไหม สีเทาและดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่า สีต่างๆนานาเนี่ย จะไหลไปรวมกับสีเทา เพราะว่าการเมืองในประเทศไทยเนี่ยมันกลายเป็นประเทศเทาอะ โยมว่าไหม การเมืองประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นประเทศเทา เพราะนั้นอะไรที่เทาๆเนี่ย ดูเหมือนประเทศไทยเนี่ยจะถนัดนัก จะชอบนัก นี่แม้กระทั่งเบอร์หนึ่งของสตง ตึกสตงที่ถล่มแปดวินาทีเนี่ยโยมทราบไหมสตงเนี่ยย่อมาจากอะไรสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน แต่สมโพธิโชติชูช่วง บอกว่าสตงคือสำนักงานตอดเงินแผ่นดิน <laughs> สำนักงานตอดเงินแผ่นดิน ฉะนั้นโยมจะเอาคำไหนดีที่เขาเรียกกันโดยทั่วไปคือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน แต่สมโพธิโชติชูช่วงของเราบอกว่าสำนักงานตอดเงินแผ่นดิน จะเอาแบบไหน เอาแบบตอดเงินเนาะ ซึ่งมันเป็นการทำลายประเทศชาตินี่ปรากฏว่า ทาง คณะกรรมาธิการเนี่ยโดยปลอดประสบสุรัตน์วดี แล้วก็คณะเนี่ยเรียกผู้ว่าสตงไปชี้แจงได้ยินว่าเรียกแล้วสี่ครั้งผู้ว่าสตง ยังคง ยังคง ไม่ไป ไม่ไปตามที่ คณะกรรมาธิการ เชิญชวนเชิญไปชี้แจง ยังไงก็ไม่ไป ยังไงก็ไม่ไป จริงๆควรจะไปไหมโยม ควรจะไปที่ไหนก็ควรจะไป แต่เวทีคปท.เชิญมาก็ควรจะมา ที่ไหนก็ควรจะไปเพราะว่าถ้าตัวเองเนี่ย แน่ใจว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่มันเกิดจากความผิดพลาดทางเทคนิคหรืออะไรต่ออะไรก็สุดแท้แต่ ก็เปิดเผยตามจริงสิเป็นอะไรไปล่ะ แต่นี้ปรากฏว่าสตง ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ควรจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใส กลับกลายเป็นสีเทา โยมว่าไหม กลับกลายเป็นสีเทาแล้วเช่นนี้ประชาชนเนี่ย จะหวังพึ่งพิงสิ่งใดล่ะ แต่จริงๆทาง คณะกรรมาธิการดังกล่าวเนี่ยก็บอกว่าบังคับอะไรไม่ได้เพราะเขาเป็นองค์กรอิสระ เพราะเขาเป็นองค์กรอิสระ จริงๆประเทศไทยเราเนี่ยมันไม่มีคำว่าอิสระในตัวของมันเองหรอก แม้แต่ในคำว่าอิสระมันก็จะต้องมีการควบคุม มีการดูแล มีการบังคับบัญชาที่สุดก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของประชาชน จริงไหมโยม ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของประชาชน ทุกวันนี้เราปล่อยให้แต่ละส่วนแต่ละส่วนเนี่ยอยู่อย่างเป็นอิสระ แล้วจริงๆอิสระที่ไหนล่ะแม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ย ที่เป็นพระผู้ใหญ่ก็ไม่ได้เป็นอิสระเนาะ รอรับโทรศัพท์จากสาวเจ้า คอยจะต้องโอนเงินให้โอนเงินให้ บอกว่าเนี่ยมี สามพัน บาทไม่พอเติมค่าน้ำมันเลยนะเนี่ย ต้องไปยืมเจ้าคณะภาค เนาะต้องไปยืมเจ้าคณะภาค แล้วทุกวันนี้ก็เป็นหนี้เขาไปหมด โถ เนี่ยไทย พี บี เอส สัมภาษณ์อาตมาออกรายการเมื่อวานนี้ตอนกลางคืนใครผ่านตาบ้างเอ่ย สถานีโทรทัศน์ไทย ไทย พี บี เอส สัมภาษณ์อาตมาออกรายการเมื่อคืนนี้ อาตมาสอบถามกรณีเรื่องวัดไร่ขิงเนี่ย มันเป็นอย่างไร จริงๆไม่ว่าจะเป็นวัดไร่ขิงไร่ข่าไร่ตะไคร้หรือไร่อะไรก็สุดแท้แต่ มันถ้าเริ่มต้นผิดเนี่ยมันก็จะผิดไปหมด หมายความว่าถ้าติดกระดุมผิดเม็ดแรกเนี่ย มันก็จะผิดเม็ดอื่นๆไปไปหมดเลยทีเดียว คือจริงๆพูดตามความจริงเนี่ยพุทธไทยในประเทศไทยเนี่ย เป็นพุทธที่อยู่ภายใต้การครอบงำของวัตถุนิยม ทุนนิยมบริโภคนิยมจนถึงขั้นหรูหรานิยมวิถานนิยม อันนี้เป็นคำของพ่อท่านสมณะโพธิรักษ์นะ อาตมานำคำของท่านมาพูดต่อ คือคำว่านิยมทั้งหลายเนี่ย แต่คำว่าพุทธในประเทศไทยเนี่ยอาตมาพูดเอง อาตมาได้ให้คำตอบไปว่า พุทธในประเทศไทยของเราเนี่ยตกอยู่ภายใต้บริโภคนิยม อยู่ภายใต้ทุนนิยม แล้วมองเห็นเงินเป็นคำตอบ พระสงฆ์องค์เจ้าส่วนมากนะไม่ใช่ทุกรูป ส่วนมากในประเทศไทยเนี่ยมองเห็นความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยเป็นพระนิพพานกันไปหมดแล้ว คือหมายความว่าจริงๆการบวชเนี่ยเป้าหมายที่แท้จริงต้องเป็นไปเพื่อพระนิพพานจริงไหมโยม การบวชที่แท้จริงต้องเป็นไปเพื่อการลดละกิเลสจนถึงขั้นหมดกิเลสเป้าหมายที่แท้จริงของการบวชก็คือการเป็นพระอรหันต์เนี่ย ต้องต้องเป็นพระอรหันต์แต่ปรากฏว่า พระสงฆ์องค์เจ้าโดยส่วนใหญ่ในประเทศไทยณปัจจุบันนี้ ล้วนแล้วแต่เดินสวนทางกับพระผู้มีพระภาคเจ้า โยมทราบไหมพระพุทธเจ้าของเราสมัยที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย พระองค์ทิ้งปราสาทสามฤดูไปสู่โคนไม้ ถูกต้องไหม ทิ้งความเป็นเจ้าชายไปสู่ความเป็นนักบวช แต่พระสงฆ์องค์เจ้าส่วนมากในประเทศไทยเนี่ยนะ ทิ้งบ้านนอกคอกนา ไปสู่ความเป็นอยู่อย่างหรูหราฟุ่มเฟือยและตีนไม่ติดดินนะนะกลายเป็นเจ้าขุนมูลนายกันไปหมดจริงไม่จริงโยม แล้วปรากฏว่า แสวงหาความมั่งคั่งร่ำรวยแสวงหาเงินทองเป็นคำตอบ มากเลยทีเดียวอะ แล้วปรากฏว่าก็ก็กลายเป็น คนมั่งคั่งร่ำรวยจริงๆความมั่งคั่งร่ำรวยที่นำที่ได้มาโดยทางผิดเนี่ย มันก็จะนำไปสู่การทำความผิดโยม การขายวัตถุมงคลที่เขาเรียกเช่นพระเครื่องเนี่ยอันนี้เป็นสัมมาอาชีวะหรือเป็นมิจฉาอาชีวะ การขายวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง พยัญ นะพยัญเนี่ยพูดถึงพยัญก็นึกถึงวัดใกล้ๆเนี่ยเนาะ นั่นแหละที่ขึ้นเป็นสมเด็จเมื่อไม่นานมาเนี้ย ก็ทำพยัญขายจนมั่งคั่งร่ำรวยได้เงินเยอะมาก แล้วก็ปรากฏว่ามีส่วนโมกกทมนะอาตมาพูดให้ฟังเลย ส่วนโมกกทมซึ่ง เป็นหอจดหมายเหตุหลวงปู่พุทธทาสนี่แหละ นิมนต์สมเด็จรูปนี้ไปเป็นองค์ประธาน ในงานหนึ่งร้อยสามสิบปีหลวงปู่พุทธทาส อาตมาไปงานนี้ด้วย โยม สมเด็จองค์นี้แหละ สมเด็จองค์ที่ ทำพยัญ